สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับ พี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับ วันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราในงวด 16 ธันวาครับอ่ะ ก่อนอื่นครับ ก็ต้องขอแสดงความขอโทษพี่น้องก่อนครับ ตัวชุดหลักๆของเราที่คาดการไว้ไม่เข้านะครับ ชุด 3 ตัวบน ชุด 3 ตัวบน ชุด 2 ตัวล่าง เสียดายมากพี่น้องครับ52มีแต่62มีแต่58อยู่งั้นนะตัวเลขผม มาออก52นี้ เสร็จเลยครับ อ่ะต้องขอโทษด้วยครับทำยังไงได้เมื่อสูตรมันไม่เดินผมก็ได้บอกแล้วก่อนที่จะนำไปใช้เนาะหวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจ และมาวันนี้ครับผมจะมานำเสนอสูตรเก่าที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้องครับ จะเป็นชุดนี้นะครับที่ถูกมาจากงวดที่ผ่านมา จะเป็นเลข หลักสิบบนชวนหน่วยบนได้9หาง ตัดออกมาผมเน้นไปที่61 62 64และ60วางไว้4หางเท่านั้น โดยเฉพาะ62กับ61เป็นที่คาดการว่ามันน่าจะมาหลักร้อยก็เอา8 5 7 8 9มาจับชนนะครับสำหรับหลักร้อยก็ไม่เข้าครับ ส่วนชุดหลักร้อยของเราเข้านะครับพี่น้องครับงวดนี้หลักร้อยของเรา2 260หรืออะไรครับประมาณนี้ครับส่วนหลักร้อยเล็กปักหลักของเรา และอันนี้คือสูตรที่เดินต่อมาจากงวดที่ผ่านมาครับก็จะมาเข้าชุด52แต่ไม่ได้เน้นผมเน้นไปที่6เพราะหลัก10ผมได้6เน้นที่6ในชุดปักหลักมี5นะครับมี5มี6มี4หรือมี0ไม่รู้จำไม่ได้แต่แน่ๆผมจำได้แต่6อย่างเดียว เน้นกันไปที่58กับ68นะครับเพราะหลักหน่วยชนแล้วได้หลักได้เลข8ตัวเดียว มาครับสูตรนี้เดินต่อมาจากงวดที่ผ่านมาและวันนี้มันจะเดินต่อไหมงวดวันที่16ธันวาครับ ผมพาฟังคำเตือนเลยครับแล้วมารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์ มา ฝากและเตือนแล้วพี่น้องครับ เรามาดูต่อครับสูตรนี้มันจะเดินอีกไหม ผมจะลงตัวที่ถูกไปก่อนนะครับ และต่อจากนี้ก็จะเป็นเลขปิดจ็อบเลขล่างเผื่อใครอยากจะยืนเลขล่างไปใช้ วันนี้ผมจะลองลงเลขกว้างๆสลับไปสักสูตร2สูตรนะครับพี่น้องครับเนื่องจากเราใช้ตัวเลขน้อยและมันไม่เดิน ผมก็ลองจับลองปรับ เพื่อไว้เป็นทางเลือกกว้างๆให้พี่น้องผมจะใช้ สัก4ตัว5ตัวประมาณนี้สักสูตร2สูตรเนาะ เอามาฝากพี่น้องมาครับมาดูตัวสูตรและวิธีทำครับสูตรนี้ครับผมให้ใช้หน่วยที่1บวกร้อยที่3บวกรหัส014และสูตรนี้แสนบวกหมื่นพันบวก4 126ส่วนเลขตัดร้อยที่1ตัวนี้ไม่เข้านะครับได้678สูตรที่เอามาตัด งวดที่ผ่านมาตัดแล้ว มันได้5 4 5 6เนี่ยมาเข้า5ชุดนี้ มาครับมาดูครับ10หน่วยครั้งที่1เอาสีแดงบวกสีแดงพี่น้องครับ4บวก3เป็น7 7บวก2เป็น9 9มาบวกรหัส0ได้9บวก1ได้0 0บวก4ได้4เราจะได้ หลัก10อยู่4ตัวทุกงวดส่วนหลักหน่วยแสนหมื่นพัน แสนหมื่นพันพี่น้องครับ7บวก8เป็น15บวก6เป็น21 21บวก4เป็น25บวก1เป็น26บวก2เป็น28บวก6เป็น34เราจะได้คู่ชุดอยู่3 4 12จะได้อยู่ใน12หาง ส่วนตัวที่ตัดพี่น้องครับงวดที่ผ่านมา ตัดแล้วมันได้6 7 8นะ มันก็เดินดีมาตลอดมางวดนี้ หลุด ตัวที่ตัดก็คือร้อยที่1นะนี่ เดี๋ยวผมจะใช้งวดสุดท้ายลองดูมันจะเดินไหมมันจะเดินต่อไหมหรือมันจะผิดซ้ำ งวดนี้เมื่อจับชนจะได้ที่95ได้12หาง3 4 12คำนวณ1ตุลาใช้16ตุลาพี่น้องครับ และงวดนั้นออก059 696 696 หลัก10คือ9หลักหน่วยคือ6ตัวนี้ เราจะถูกที่696พี่น้องครับ ถูก696ต่อครับทีนี้มาถึง16ตุลามาใช้1พฤศจิกา5บวก5เป็น10ได้0เอา0มาบวกหลักร้อยครั้งที่3 0บวก8ได้8 8บวก0จะได้8บวก1ได้9บวก4ได้13แสนหมื่นพัน0บวก5ได้5 5บวก9ได้14เอา4มาบวก4ได้8 8บวก1ได้9บวก2ได้11บวก6ได้17ส่วนเลขที่มาตัดร้อยที่1บวก0 1 1ร้อยที่1งวดนี้ได้890ตัวที่จะมาตัดตัวนี้นะครับ890ร้อยที่1คือ9901มาพี่น้องครับเราคำนวณจาก16ตุลาก็จะมาใช้1พฤศจิกางวดนั้นรางวัลที่1พี่น้องครับ3 4 5 8 9 8ออก898นะ898หลัก10คือ9หลักหน่วยคือ8มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลย และตัวมาตัดคือ9ตัวนี้มาชน9ตัวนี้เราจะเน้นที่9มีชน9กับ1เราจะเน้นที่9กับ1ก็จะมาออก98ตัวนี้พี่น้องครับ ต่อเลยครับ ทีนี้มาถึง1พฤศจิกามาใช้16พฤศจิกาครับ4บวก9เป็น13เอา3มาวาง3บวก1เป็น4 4บวก0จะได้4มาต่อกันครับ4บวก0ได้4บวกอีก1ได้5ครับ5บวกอีก4ได้9ครับ ได้ในหลัก10คือ4 5 9ขยับมาหลักหน่วยเลยครับแสนหมื่นพัน3บวก4ได้7 7บวก5ได้12 2บวก4ได้6 2บวก4ได้6บวก1ได้7บวก2ได้9บวก6ได้5งวดนี้จับชนจะได้อยู่12หาง คำนวณ1พฤศจิกาก็จะมาใช้16พี่น้องครับและงวดนั้นออก4 5 8 1 4 5ออก1 4 5นะครับ1 4 5เรามาดูกัน หลัก10คือ4หลักหน่วยคือ5งวดนี้มาทั้ง4ทั้ง5อีกแล้วสูตรนี้อันนี้ก็มา8กับ9อันนี้ก็มา8กับ9แต่งวดนี้ตัวนี้มา5อย่างเดียวเราก็จะถูกที่1 4 5อีกพี่น้องครับ ส่วนเลขตัดร้อยครั้งที่1ก็คือ4 5 6เลขตัดนะคือ4ร้อยที่1คือ4ก็จะได้4 5 6ก็จะมาชนที่4กับ5ชน5ในหลักหน่วยชน4กับ5ในหลัก10ก็จะเน้นอยู่ประมาณนั้นโอเคครับทีนี้มาถึงงวดวันที่16พฤศจิกาจะมาใช้1ธันวาพี่น้องครับก็คืองวดที่เพิ่ง ผ่านพ้นมาเดี๋ยวนี้เอง ก็จะเป็นในงวด ในชุดนี้ที่ได้ในชุดนี้มาเรามาดูกันครับ0บวก2ได้2เอา2มาบวกหลักหน่วยครั้งเอาหลักร้อยครั้งที่3 2บวก3ได้5 5ไปบวก0จะได้5บวก1ได้6บวก4ได้0นี่คือหลัก10ของเรา ส่วนหลักหน่วยครับแสนหมื่นพัน4บวก5ได้9บวก8ได้17 7ไปบวก4ก็จะได้1 1ไปบวก1จะได้2บวก2จะได้4บวก6จะได้0ก็จะเป็นตัวเดียวของงวดนี้1ไอ้560กับ1240 0ตัวนี้ผมบอกว่าใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่า มันเป็นตัวกัน มันจะเดินแค่3ตัวนี้ที่ผมบอกนะครับผมได้ขีดไว้อ่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้คงจะเข้าใจ ตามที่จริงมัน9หางเนื่องจาก ผมว่าน้อย ตัวบางทีมันก็หลุดผมก็เลยเสริมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งใน12หางก็ถือว่าไม่เยอะถ้ามันเข้าและมันก็เข้าจริงๆ จับคู่ชุดได้12หางและงวด1ธันวาที่ ออกผ่านพ้นไปก็คือเมื่อวานคือ4 6 1 2 5 2ของรางวัลที่1คือ252นะครับเลขที่ออกพี่น้องครับ2 5 2ส่วนตัวตัดของเราร้อยครั้งที่1คือ6 7 8สูตรนี้ไม่มาวันนี้ ออก2 5 2หลัก10คือ5ตัวนี้ หลักหน่วยคือ2ตัวนี้ แต่ตัวตัดไม่ทำงานไม่มี6ไม่มี8มี6ตัวเดียวอ๋อมี6ตัวเดียว ผมถึงได้เน้น6พี่น้องครับนี่แหละ ได้6ตัวนี้ ตัวเลขมาตัดคือ6 7 8มาเข้า6ตัวเดียวในหลัก10ผมก็เลยเน้นไปที่6 1 6 2 6 4 6 0สาเหตุที่ได้เน้นตัวนี้ไม่ได้เน้น50ก็เพราะตัวนี้มาตัดแล้ว มันมาชนที่เลข6ตัวนี้ถ้ามาชน5เราคงจะเน้นที่5ไปแล้ว โอเคครับพี่น้องครับสรุป เข้าชุด52ส่วนตัวตัดนี้ผิดงวดนี้ มาครับ สูตรก็ยังเดินใน9หางอยู่อย่างเก่านะครับตัดตัวท้ายออกตัวท้ายนี้ผมเสริมเข้ามาตัว6ใครจะใช้ไม่ใช้ก็ได้ถ้าอยากใช้น้อยก็ได้แค่9หาง ถ้าตัวเสริมก็คือ0อ่ะ ผมจะขีดไว้แบบนี้นะครับ มาดูงวดปัจจุบันพี่น้องครับ ผมพาพี่น้องคำนวณ1ธันวาไปใช้16ธันวาเลยครับ5บวก5เป็น10เอา10เอา0มาวางหลักร้อยครั้งที่3 0บวก1จะได้1 1ไปบวก0จะได้1 1ไปบวก1จะได้2 2บวก4จะได้6มาอีกแล้วเหรอ6จะมาหลอนเราอีกแล้วเหรอ เสียหลักไปกับ6เลย เรื่องของเรื่อง2มันไม่เด่นในหลักหน่วยของลุงทัศน์งวดนี้พี่น้องครับถ้า5มา วิ่ง5รูด5ผมก็รูด5ให้แต่ก็เป็นเน้นที่5 8หางเดียวเพราะหลักหน่วยของเราได้8ตัดกันแล้วเสียดายมาก มาครับหลัก10ได้1 2 6งวดนี้มาดูหลักหน่วยพี่น้องครับผมให้บวกแสนหมื่นพันครับ4บวก6ได้10 10บวก1ได้11 11บวก4ได้15 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก6ได้14โอ้ตัว4นี้ลืมพี่น้องครับผมจะขีดกั้นไว้ ใครจะใช้ก็ได้ใครจะไม่ใช้ก็ได้เนื่องจากมันเดินแค่3ตัวนี้ ตัวสุดท้ายนี้ผมเสริมเข้ามา แล้วงวดนี้ถ้ามันเดินต่อมันก็จะได้ตัวนี้พี่น้องครับได้1ได้2ได้6 1มา1 6 1 5 1 8 1 4 2มา เลขมันออกอยู่ใกล้ๆกันยังไงนะพี่น้องครับ ดีมันไม่เบิ้ล3ตัวเลยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย3ตัวบนเนาะ2 5 2ถ้า2ตัวนี้มาก็จะเป็น2 2 6 2 5 2 8 2 4 6มาจะได้6 6 6 5 6 8 6 4อ่ะแล้วทีนี้ตัวตัดครับมันผิดนะครับงวดที่ผ่านมา ผมจะลองใช้ดูมันยังจะเดินอยู่ไหม6ก็คือ6 7 8ได้ตัวเก่านี้แหละครับ มันจะผิดอีกไหม ตัวที่จะมาตัดคือ6 7 8โอ้เข้าทั้ง10ทั้งหน่วยเลยพี่น้องครับถ้า6มามีสิทธิ์มาในหลัก10และ6กับ8ก็จะมาอยู่ในนี้ ติด6ติด8เด่นหมด ถ้าในนี้ติด6ก่อนนะครับในหลัก10 ก็จะได้ในสายนี้ ตัวที่เด่นนะครับ เด่นในสายนี้ครับ อยู่ในกรอบสีแดงจะเด่นหมดทุกตัวเลย เมื่อตัดที่6กับ8นะครับจะมาให้เราเห็นไหมจาก12หาง จาก9หางพี่น้องครับ หรือ12หางก็ว่าได้ ตัวสุดท้ายใครจะใช้ก็ใช้ไม่ใช้ก็ได้เนื่องจากมันไม่เดินหรือมันจะเดินงวดนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ถ้าตัวนี้มานะแป๊บหนึ่งพี่น้องครับผมจะใส่3ตัวบน ไปสักชุดหนึ่งดิ ผมจะเน้นที่6ในหลักหน่วย ถ้าเน้น6ในหลักหน่วยตัวไหนที่ติด6ในหลักหน่วยมั่ง ก็จะเป็น16 26และ66 3 6 8หางเลือกออกมา3หาง ก็จะอยู่ใน3หางนี้เด่นที่สุดพี่น้องครับ แล้วผมจะเอาหลักร้อยมาวาง3หางนี้นะครับ หลักร้อยผมจะวาง3 5 3 5 5 7 9พี่น้องครับผมจะวาง3ตัวนี้ อันนี้ผมจะเขียนหลักร้อยตรงนี้นะครับ หลักร้อยคือ5 7 9ผมจะวาง3ตัวนี้ให้พี่น้องก็จะเป็น5 1 6 7 1 6 9 1 6แล้วก็7 2 6 5 2 6 9 2 6แล้วก็5 6 6 7 6 6 9 6 6 5 1 6 9 1 6 7 6 6อ่ะ ถ้าเลข3ตัวไปที่ชุดนี้ครับ นี่คือชุด10บนงวดก่อนเข้าที่52แต่ผมไม่ได้เน้นให้ เนื่องจากชุดตัดเป็น6ตัวนี้6บังเอิญมาอยู่ที่ในหลัก10ผมก็เน้นไปที่สาย6ก็จะได้อยู่ใน4หางนี้แต่ให้เน้นในกรอบนี้ก็จะคือ3หางนี้ตัวที่มาคือ52ตัวนี้อันนี้ผมเพิ่งวงกลมตอนนี้เองนะครับ ปกติเราจะไม่ได้เน้นตัวนี้เน้นตัวนี้ และงวดนี้ตัวที่เน้นก็ จะเน้นที่ 6 ในหลักหน่วยเป็นหลักผมก็เอา 3 ตัวนี้คือ 1 2 6 มาวิ่งชน 6 หลักหน่วย ก็จะได้เด่นที่สุด จาก 3 6 8 หางเหลือ 3 หางนี้ครับ โอเคครับมันจะเดินต่อไหม ก็ต้องลุ้นกันอย่างเดียวครับและคลิปต่อไปที่ผมจะมาลงก็คือเป็นเลขปิดจ็อบเลขล่างที่มันเดินต่อนะครับ จะมาลงให้พี่น้องช่วงนี้เอาตัวที่ถูกมาให้พี่น้องเห็นก่อนโอเคครับสำหรับวันนี้ ก่อนจะจากกันก็ต้องขออภัยพี่น้องครับเมื่อ สูตรมันไม่เข้าผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่เสียใจโอเคครับหวังว่า คงเข้าใจคนทำสูตรนะครับมาพี่น้องครับท้ายสุดและสุดท้ายและก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ